สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะคะ เจ้าของเบลดไนท์ชิวทองเป็นโหลเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วน้องก็ยังได้เบลดวิลอตสีทองมาครอบครองแล้วด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าน้องจินะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องจิมาช่วยแนะนำคอมโบที่น้องจิชอบที่สุดนะคะ แล้วก็สอนวิธีชูดด้วยทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมเลยอ่าน้องน้องจิแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีครับ ผมน้องจินะครับเอ่อ
อ่าเจอที่ไหนก็ทักได้เนาะ วันนี้น้องจิจะมาแนะนำคอมโบอะไรลูก
วันนี้จะมาแนะนำคอมโบดรันบัสเตอร์ครับคอมโบห้าหกศูนย์
อ่า
low flat ครับบิด
อ่าห้าหกศูนย์เพราะอะไรถึงใช้ห้าหกศูนย์คะ
low flat เพราะคิดว่าสมดุลเวลาตีควงไปตีสมดุลเขาดี แล้วก็ตีค่อนข้างแรงสามารถตีวิสาดล็อตออกได้ฮะ
อ่าอันนี้เคย test หลายทีแล้ว
เคย test แล้วนะตีวิสาดล็อตเบิร์ดได้
อ่าโอเคแล้วปกติแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าสนามจะมีสองฝั่งนะคะน้องจิถนัดทั้งสองฝั่งเลยไหม
ขนาดสองฝั่งเลยครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องจิลองลองน้องจิชูดยังไงเอ่ยอ่ะลองดูเลยค่ะอ่าแนะนำเบลดเดอร์ใหม่ๆดูว่าถ้าสมมติกรณีอยู่ฝั่งขวาของสนาม
ถ้าแบบอยากวิ่งไปโจมตีตรงๆเลยก็จะชูตรงๆเลย แต่ว่าชูตรงๆมันก็ควรระวังเรื่องเวตอตอนที่จะวิ่งออกเอง ถ้ากลัวถ้ากลัวแบบวิ่งออกเอง ก็ผมก็จะเอียงๆหน่อย
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสัมภาษณ์เบลดเดอร์มาหลายท่านแล้วก็จะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีแนวคิดที่เหมือนกันคือก่อนที่จะชูตเนี่ยเขาจะต้องมองคู่ต่อสู้ก่อนเช่นเบลดคู่ต่อสู้ที่เอามาคืออะไร
ใช่ มองว่าเขาใช้ตัวอะไรคอมโบอะไรด้วยบิดอะไร
อ่าแล้วก็สังเกตมือด้วยไหม
สังสังเกตตรงส่วนใหญ่ที่สังเกตก็สังเกตตรงคอมโบทั้งเอ่อว่าเขาใช้บิดอะไร ratchet อะไรอะไรประมาณนั้นมองว่าควรแก้ทางยังไงได้
อ่า โอเค อ่าโอเคค่ะ
ประมาณไหน
แล้วเดี๋ยวจะให้น้องจิลองชูตให้ดูว่าถ้าอยู่ฝั่งขวาสนามชูตยังไงมีรู้สึกได้ยินว่ามีชูตสองแบบใช่ไหมคะคือแบบเอียงเอียงกับตรงใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเริ่มจากเอียงก่อนแล้วกันเนาะอ่า three two one go shoot อันนี้คือเอียงเนาะอ่าก็จะเห็นได้ว่าลายการตีนี่ถ้าเบมาโดนนี่ออกแน่นอนตีอย่างโหดกับแบบที่สองคือเราชูตรงใช่ไหมคะการชูตรงจะเป็นลักษณะคือต้องการที่จะให้
โจมตีแบบถ้าถ้าโดนทีก็แบบดับได้
อ่าก็คือเข้าลายแต่แรกเลยอ่าลองดูนะคะ
ใช่
three two one go shoot อืมโอ้เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แรงสุดยอดมากอะแล้วถ้ากรณีอยู่ข้างซ้ายมือของสนามล่ะคะ
ข้างซ้ายมือผมก็จะชูดให้อยู่ช่วงตรงกลางเหมือนเดิมผมชอบเพราะผมชอบลงช่วงตรงกลางสนาม
อ่า อ่า
เอาแบบเอียงๆก่อนนะครับ
ได้ครับ three two one go shoot อ่าสังเกตได้ว่าลงกลางจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มวิ่งชนอ่าทีนี้
เดี๋ยวละ
แล้วแบบตรงอะคะ
แบบตรงผมก็
three two one go shoot อืมโหดมาก ถ้าถ้าเบย์อย่างวิลอสอย่างเงี้ย ชูตมาลงตรงกลางนิ่งๆ นี่แบบ โดนสามแต้มแน่นอน แรงปะทะแรงขนาดนี้
ถ้าแบบว่าถ้าวิสัทล็อตอยู่ตรงกลางพอดีสามารถตีให้ burst หรือไม่ก็ออก over หรือ extreme finish ได้
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมีวิสัทล็อตมา test เดี๋ยวแอดแมวจะเป็นคน test ให้นะคะ อ่าโอเค ลองดู ตอนนี้น้องจีจะมาอยู่ฝั่งขวาของสนาม อ่าโอเคค่ะ three two one go shoot โอ้ยช็อตแบบนี้ สุดยอดมาก ทีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้น้องจีชูตรงหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวลองชูตเอียงอีกทีหนึ่ง
ตรงด้วย
three two one go shoot อืมอ่า อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นลักษณะของการหลอกให้วิลอสเข้าลาย แล้วก็
ไปตีสกิดให้เข้าลายแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งวน
ใช่แล้วมันก็จะ burst ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่ง strategy ที่ดี three two one go shoot โอ้โหสุดยอดน้องจีไหนลองอีกฝั่งหนึ่งสิอ่า ตอนนี้เราสลับฝั่งนะคะ มาลองดู อันนี้น้องจีจะลองชุดเอียงหรือตรง
ลองตรงก่อน
อ่า ลองตรงก่อนนะคะ Ready set three two one go shoot โอ้โหสุดยอดอ่า ทีนี้ลองชุดเอียงดู Ready set three two one go shoot สุดยอดมาก โอเค แล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้องจิมาก ๆ ที่มาช่วยแชร์ข้อมูลนะคะเบลดเดอร์ใหม่
ครับ
ๆ หลายคนก็ถ้าเจอน้องจิก็ทักได้นะคะ น้องจิใจดีมากช่วยสอนเบลดเดอร์น้อง ๆ ใหม่ ๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ขอบ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ